ฉันมา 5,350 บาทหรือเท่าไหร่นี่แหละ เป็นบ้าเหรอ ค่าธรรมเนียมบัตร 5,300 ฉันก็เลยโทรไปขอ waive เพราะว่าฉันมีบัตร2บัตรใช่ไหมที่เป็นของ Citi แล้ว Citi ย้ายไปอยู่ UOB และคิวจะใช้ Premier เป็นหลักนึกออกป่ะไม่ได้ใช้ Mercedes-Benz เพราะ Mercedes-Benz น่ะแพงมาก เพราะอีบัตร Mercedes-Benz น่ะสิทธิประโยชน์มันคือเอาไว้รูดเข้าอู่ เวลาเราเอารถไปบำรุงไปเข้า อู่หรือว่าไปเช็คระยะอะไรอย่างเงี้ยไป maintenance รถอ่ะมันจะมีค่าส่วนลด 10% 15% แล้วแต่การใช้งาน ฉันก็จะเอาไว้รูดเวลาไปแบบเอารถไปเข้าศูนย์แค่นั้นเอง มันก็จะใช้ไม่ถึง 300,000 บาทหรอก เพราะว่าบัตรนั้นมันไม่ได้สิทธิประโยชน์อะไรเลยในการรูดอะไรอย่างเงี้ย ชีก็เรียกเก็บมา 5,300 ฉันก็เลยโทรไปขอ waive ทุกปีแหละ ใช่มัน waive ได้ขอ waive ทุกปี เพราะว่าบัตรหลักเราอ่ะมันใช้เกิน 300,000 บาทต่อปีอยู่แล้ว และอี Mercedes-Benz น่ะมันเป็นบัตรรอง ก็ต้องโทรมานั่งโทร waive ทุกปี waive อยู่อย่างนั้น โทร waive ทุกปี ฉัน waive ตลอด ฉันก็ waive ตลอด ใครทำให้โมโหแต่วันบ้าเยมัดฉันไม่ได้โมโหสวัสดีจ้าดีจ้ามิดไม่มิดไม่มิดพี่ขวัญรับจบแล้วทำไมแฟนคลับก็มีคนยกจิตวิทยาเวอร์แม่ยกพี่พีทั้งนั้น วันนี้หน้าใสเซฟเดิมดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าทาสเตียรอยด์ฉ่ำทาสเตียรอยด์ไม่มีแล้ว ตอนแรกแบบพังพินาศแล้ว ไม่ค่อยได้แต่งหน้าด้วยไงพักหน้าช่วงเนี้ย ดีที่แบบว่าโอเค ไปงานแต่งเพื่อนเสร็จกลับมาเป็นเซฟเดิม แล้วก็ไม่มีงานช่วงนี้ก็เลยได้พักหน้า ไม่งั้นนะเห่อชิบหายเลยอ่ะ เนี่ยตอนนี้ก็บำรุงเน้นบำรุงเลย เพราะชีเป็นคนตั้งใจเป็นคนที่ต่อสู้มานะพยายามพอเห็นชีมาถึงจุดนั้นแล้วมีแรงเวอร์พลังบวกแต่เช้าลิซ่าใช่ไหมตื่นมาดูแล้วมีความดีปกติมาอ่อมมากเผื่อป้าดูอยู่อยากบอกว่าเสลอค่ะ ปีหน้ากินเจยกกรุ๊ปฉันอยากให้ทุกคนเชิญชวนมากินเจจริงๆหนูจริงๆหนูอยากให้ทุกคนเชิญชวนมากินเจจริงๆนะ ฉัน wave ตลอดขอ wave ได้เยมาร์ทเป็นไงบ้าง ทุกคนถ้าไอคิวจะขายของเล่นจะมีใครช่วยซื้อไหม ไม่ใช่อะไรนะ มันลกไม่ไหวแล้ว จะปล่อยถูกๆเลย เอาแบบถูกๆเลย เพราะว่าอยากแพ็คของ เอาจุ่มสายชาร์จให้ชีมาขายหน่อย เดี๋ยวจะทยอยขายสายชาร์จด้วยเพราะเราเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเราไม่ได้ใช้ Lightning แล้วเดี๋ยวจะมาขายอ่ะเริ่มขอขายใครอยาก FF เลยนะ ค่าส่ง50 บาทเหมาเหมา จะปล่อยให้แบบถูกมากๆ เอาไปเลย อ่ะเริ่มจากมิโกะตัวนี้เลยค่ะ มิโกะสีดำตัวนี้ค่ะ ไม่เอาแล้วเก็บ ไม่เคยแขวนนะ ส่วนใหญ่ซื้อมาเป็นบ้าเป็นสัน แกมิโกะสีดำตัวนี้นะ คือตัวแมวดำหายาก ใคร F นะ ค่าส่ง50 บาท เมื่อวานใจดีไปเมนด้วยแล้วฉันเคาะใจให้แกด้วย มิโกะตัวนี้ใครรับนะคะ CF 200 บาท ถูกปะ เอาไปแค่200 บาท เอาไปจากห้องหน่อยเทเหมือนตอนเครื่องสำอางเลยไม่ไหวแล้วมันรกมาก200 บาทค่ะมิโกะ มิโกะ200 บาท คือถ้า200มีใครเอาก็คือไม่ขายแล้วก็คือลงไลฟ์ไปเลยจบ ก็คือเลิกเพราะว่า200 บาทเอง อ่ะ ไม่มีต้องลงไลฟ์เพราะว่ารับว่าเยมัดรับและ200เยมัดช่วยอุดหนุนฉันแหละ แกไม่ได้อยากได้อ่ะเยมัด200พี่นพวรรณไม่ทันพี่นพวรรณไม่ทันอ่ะเยมัด200ค่าส่งเหมาๆนะค่าการ์ดยังอยู่ในนี้ครบอ่ะเยมัด พี่นพวรรณรอก่อนเอาไปหนูห้องรกไม่ไหวแล้วจริงแม่บ่นแบบ คือมันเต็มมันล้นแล้วจริงๆอ่ะอันนี้ไปแล้วนะไปต่อ ต่อไปเอาใกล้ตัวก่อน อันเนี้ยบังคับมาอันเนี้ย พี่บุ๋มบังคับเล่น เป็นน้ำหอม พี่บุ๋มบังคับเล่นอ่ะสีฟ้าลัคกี้เอมม่าตัวนี้เป็นพวงกุญแจแล้วหอมมากยายบุ๋ม ขายของส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะ ยายบุ๋มบังคับฉันให้ฉันเล่น แล้วอันตั้ง200กว่าบาทเอมม่าเนี้ย อันตั้ง200กว่าบาทในช็อปก็200เท่าไหร่200 230หรือ260นี่แหละยังไม่เคยแขวนเหมือนกันกลิ่นยังหอมอยู่เอาไป